เกม Roblox อีกแล้วนะคะ กับพี่ใบหม่อนนะคะ วันนี้เรานะคะก็จะมาเล่นเกม ลาบูบูค่ะ ไปไปกันเลย เรามาเดินตรงนี้กันนะคะโอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำ ไปไปไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เราจะไปเป็นตำรวจนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังหาสถานที่ตำรวจไม่เจอเลย เราไม่ต้องเป็นตำรวจหรอกค่ะ เราเป็นอ่าอันนี้ดีกว่าเข้าในนี้ ไป ค้างหน่อยนะคะตอนเนี้ยเออค้างมาก โอ้ยจะตกน้ำอยู่แล้วเนี่ย น้องน่ารักมาก เราไปทางนี้กันต่อค่ะ เอ้ยเพื่อน อันนี้คนคนที่ไล่รับบาบูบูนะคะ ก็คือโจรค่ะ ไปเราไปกัน เราเรานะคะจะไปเข้าบ้านสีม่วงๆนั่นน่ะเอาทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เข้าไปไหมเอาเข้าไปไม่ได้เนี่ยทุกคน ช่วยหน่อยนะคะว่าเข้ายังไง เปิดไม่ได้ค่ะ เข้าไปไม่ได้จริงๆนะคะ จะบอกให้ โอ้ย เข้าไม่ได้สักทีเลยค่ะทุกคน ถ้างั้นเราก็ไปบ้านใหม่กันเลย ไปเข้าบ้านนี้เลยค่ะ เปิดไม่ออก เออ เปิดไม่ออกอีกแล้ว อ่ะ เราช่างมันเถอะค่ะ เราไม่ต้องหาที่พัก ไปหาที่อื่นดีกว่า ใกล้ผมชิดเกินนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเลือกตัวไหมคะว่าจะเอาตัวไหน ตัวนี้น่ารักไหม เอาตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่า อ่ะไม่ได้ตัวมาล่ะ ตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะทุกคน ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะคะ ไปไปกัน หายตัวเลย ตัวหนูหายอ่ะ ตัวนี้เราตัว ตัวนะคะ <laughs> นึกว่ามันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะเอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอะคะทุกคน รู้จักไหมอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไปเปลี่ยนไปเมื่อทั่วแล้ว ผมทำไมไม่มีลงมาล่ะคะ คน เห็นด้วยกันไหมคะ ผมไม่ลงมา ทุกคนรู้จักตัวนี้ไหมมันชื่ออะไร แมลงสาบใช่ไหมคะ แต่ว่าอะไรสักอย่างนี่แหละไปไปไป ไปต่อดีกว่า โอ้มีร้านเสื้อผ้าด้วยนะคะเราเข้าไปร้านเสื้อผ้ากัน เออเออจะลงน้ำแล้วเนี่ยเสื้อเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ เสื้อผ้าสวยอ่ะเขายังไงเขายังไงเอ่ย เขายังไงเอ่ย กดตรงไหนคะ ซื้อเหรอ ซื้อได้ไหม ไม่ได้ ใช้ Robux ไหม อ่าขึ้นไปกันเถอะค่ะไม่ต้องไปสนสไลเดอร์ ใช่สไลเดอร์ไหมไม่ใช่ อ๋อ สวยนะน่ารัก อะไรอ่ะทุกคน อ้า เย็นชื่นไม่ชื่นใจเลยค่ะ อ่าเข้าบ้านกัน เข้าบ้านนะคะ ฮะ อ่า จ่ายยาเหรอ จ่ายยา อ๋อนี่ที่โรงพยาบาลนะคะ นี่คือโรงพยาบาลนะคะก็ เห็นมีคนเต้นตรงนั้นด้วยอ่ะเอาไม่ได้อ่ะเอาไม่เป็นอ๋อตรงนี้ อ่ะเรากระโดดลงไปเลยนะคะเพราะว่าตัวเราไม่ตายอยู่แล้วค่ะกระโดดลงไปได้ ปะปะปะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ไม่ได้ยินเปิดเสียงก่อนนะคะ เปิดเสียงขึ้นแล้วอ่ะ เปิดเสียง เปิดเสียงสิ ไม่มีเพลงเหรอ เขายังไงอะทุกคน เขาไม่เป็นอะ เข้าหน่อยเข้าได้ไหม ถ้างั้นก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ